สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับช่องสาวหนองคายพาแซ่บจ้า มื้อนี้จ้าพี่น้องพาพี่น้องมากินข้าวแลงนะจ๊ะ ยามกินข้าวแลง ทอดไก่แล้วก็ ตำบักทั่วจ้าใส่อีปูพี่น้อง ใส่อีปูดอง แซ่บ
ปูดอง
กินข้าวกันนะคะ
แม่หนึ่ง
กินข้าวแลงจ้ะแซ่บๆหิวข้าวพี่น้องข้าวเที่ยงบ่ได้กิน ไม่กินข้าวเที่ยงกัน
เรียกว่าหิว แม่หนึ่ง
แล้วมากินข้าวตำบักทั่วกับเด็กน้อย
บีบี
แซ่บๆพี่น้อง
บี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 
ไม่ได้ลงคลิปมาตั้ง เป็นอาทิตย์คิดว่าน่าจะเป็นอาทิตย์เนาะ
ถ้าไม่ได้อัดที
ยุ่งกับเด็กเปิดโรงเรียนก็เลยไม่ได้อัดคลิปอะไรเลยค่ะ ก็เลยไม่ทำคลิปเลย คิดฮอด เอฟ ซี สาวหนองคายพาแซ่บนะจ้า กินข้าวกันนะคะทอดไก่ไก่ทอดนะคะ
ไก่น่าอร่อย
อืมสักหน่อยอ่ะอืม อืม ยุ่งกับเด็กเปิดโรงเรียนจ้ะ อะไรหลายๆอย่างไม่เข้าที่ ก็เลยบ่ได้อัดคลิปให้หน่อยจ้ะ ทางเพจก็มีแต่ ภาพ
ในภาพ
ภาพลงให้เบิ่งนะพี่น้องจ้ะ
แม่
อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ
แม่กินน้ำก่อน เอาน้ำมาด้วยนะคะนี่ค่ะน้ำนี่
อืมมีน้ำด้วยนะคะ มากินข้าวพูดคุยกันพี่น้องจ้ะ พี่ฮอต เอฟ ซี สาวหนองคายพวกแซ่บทุกคนนะจ๊ะ
พี่โฟไม่เป็น พี่โฟไม่กินข้าวเหรอ แม่ป้อนหนูหน่อยแม่หนูเอาอันนี้
อืม
เจเจเจอันนี้กันเต
กินข้าวด้วยกันนะคะ กินข้าวเย็นด้วยกันเนาะ ได้อะไรกันกินบ้างเนาะ เอฟ ซี ได้กินหยังกินกันแน่เนาะจ้าข้าวแดง บางคนก็เพิ่งเลิกงานเนาะ เพื่อจะได้กินข้าวเนาะพี่น้อง มันก็เลิกงานเพื่อจะหาแนวอยู่นั่งกิน หลายอย่าง เอฟ ซี ได้อะไรกินกันบ้าง คอมเมนต์มาเลยนะคะ ได้หยังกินแลงสู่กันเนาะพี่น้องเนาะ ซุ่มกันจ้ะแซ่บๆ ภาษาน้องข้าพาแซ่บอ่ะ กินง่ายๆพี่น้อง ทำมาแรง อหย่างไรก็ คนหน่อยกินข้าวแล้วกินแต่น้ำมันห่อนเนาะพี่น้องจ้ะ ห่อน แดดห่อนคัก กินข้าวกับบ่ได้กินได้แต่น้ำกินข้าวก็ได้สองสามคำพี่น้องแล้วก็กินน้ำ กินน้ำซะส่วนหลายอ้ามข้าวเขาพี่น้อง เออง่ายกับพี่น้อง วันนี้ก็
เอาให้แล้ว
กินข้าวเย็นซุ่มกันเนาะจ้ะ แซ่บป่ะจ้ะ อืม ตำทั่วใส่อีปูพี่น้อง ไอปูหน้าดอง ใส่แล้วจะหอมหน้ามันดองปูแล้วจ้ะ นัว วันนี้ก็ มาพูดคุยกันให้หายคิดถึงนะคะ ก็ฝาก เอฟ ซี สาวหนองคายพาแซ่บ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
I love you.
อืม I love you วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ซุ่มข้าวแลงกันแซ่บๆแล้วจ้ะพี่น้องจ้าวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ